มา เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 ซึ่งคลิปเนี้ยนะครับจะเป็นการทำซีรีส์ใหม่เหมือนเดิม เพราะว่าผมจะเก็บให้ได้ทั้งหมด สิบแปด ซีรีส์ เพราะว่าในคลิปเนี้ยนะครับ จะเป็นการดำเนินการสร้างซีรีส์เปรียบเทียบใน Minecraft คู่ที่หนึ่ง อี พี หนึ่ง ซึ่ง อี พี หนึ่ง จะทำทั้งหมดสองคู่ด้วยกัน คู่ที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบลักษณะรถยนต์ การขับรถยนต์ใน Minecraft ทั้งหมดสองอย่างสองมอด ซึ่งตอนนี้ผมโหลดไปแล้วหนึ่งมอด เดี๋ยวมอดสองค่อยว่ากัน คู่ที่สองจะเป็นการเปรียบเทียบบ้านหลังที่หนึ่งร้อยยี่สิบกับบ้านหลังล่าสุดที่โหลดที่ได้มา ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแล้วก็ subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วย ก่อนอื่นวิเคราะห์กันก่อน แอปที่ผมใช้สร้างลิฟต์เมื่อกี้คือแอปนี้ Building Infinite แต่แอปที่ใช้สร้างบ้านสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆก็คือแอป Building a House ส่วนแอปที่ใช้สำหรับการสร้างโรงแรมใน Minecraft ก็คือแอปนี้ ส่วนการนะครับกุศลคืออันนี้ผมสร้างมาจากแอปอะไรนะ ช่องไหนผมลืมและสร้างมานานลืม ส่วนแอปที่สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินก็ดีครับ Subway สิบสองลาย แค่นี้ แล้วก็เอาชีวิตรอดก็ใช้แอปนี้ มาเดี๋ยวโหลดอีกมอดก่อน เดี๋ยวจะต้องไปเปรียบเทียบ ก่อนอื่นสร้างแมปแบบไว้รอเลย มาเดี๋ยวโหลดแอปก่อน มาเปรียบเทียบคู่แรกจะเป็นการเปรียบเทียบรถยนต์ระหว่าง Swacaster สองพัน เอส Car Pack วี สาม กับ Swacaster เก้าสิบ เอส Car Pack เวอร์ชัน สิบเก้าจุดสอง มาสองมอดนี้ไป นี่ มา <coughs> เจอกันกับสองมอดนี้ มาเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ นี่ มาแล้ว นี่ เดี๋ยวเปรียบเทียบขนาดรถว่ารถกว้างเท่าใหญ่ไหล ขอกว้างสามบล็อกเอง นี่เปรียบเทียบรถยนต์ รถยนต์มันจะมีทั้งรถกระบะ แล้วก็รถเก๋ง ขอขับรถเก๋งนะ นี่ไง ต่อไป นี่ เปรียบเทียบแล้วดูนะครับ ดู ล้วนๆแล้วมันเหมือนกันหมดเลย คน <coughs> เพราะคนสร้างคนเดียวกันไงทุกคน นี่ เหมือนกันหมดเลยทุกคน ดูดิ เหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> นี่ รถยนต์พวกนี้ ตอนนี้ผมเปรียบเทียบแล้ว พบว่ารถยนต์ทั้งสองมอด รถยนต์คู่ที่หนึ่ง เปรียบเทียบแล้ว เหมือนกันครับ เหมือนกัน ต่อไปนะครับ ไปเปรียบเทียบคู่ที่สองกัน Modern House อี พี หนึ่งสองศูนย์ กับ อี พี หนึ่งสองเจ็ด มา ไปต่อคู่ที่สอง เปรียบเทียบสองหลังนี้เลย มา แก้ไข Survival ไป Creative Top Modern House อี พี สองร้อยสิบแปด มา เปรียบเทียบกับ สองร้อยสิบ ว่าอันไหนบ้านหลังไหนดีกว่ากัน อี พี หนึ่ง จะมาเปรียบเทียบคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สอง อี พี สอง ก็เปรียบเทียบคู่ที่สามกับคู่ที่สี่ อี พี สาม ก็จะเปรียบเทียบคู่ที่ห้ากับคู่ที่หก ทำไปเรื่อยๆ ทุก อี พี จะเปรียบเทียบ อี พี ละสองคู่ อี พี สี่ ก็เปรียบเทียบคู่ที่เจ็ดและคู่ที่แปด อี พี ห้า ก็เปรียบเทียบคู่ที่เก้าและคู่ที่สิบ เนาะ ฉะนั้นอย่าลืมไปกดติดตามด้วยให้ครบ หกสิบ ซับ อีกแค่ ยี่สิบ ซับเอง สิบเก้า ซับ จะได้เล่นทีโอทาวเป็นแอปต่อไป ตอนนี้ได้ผ่านการฉลอง มา เข้ามาบ้านหลังนี้แล้ว เจอสวนมากมายหลากหลาย แล้วก็พอเปิดประตูมาครับทุกคน โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัว <coughs> ไปทางขวาก็จะเป็นห้องกินข้าว จับใจความไว้เลย อันนี้ห้อง ห้องแทงสนุก ทางใต้ก็จะเป็นห้องแทงสนุก อันนี้ห้องดูทีวี ห้องดูทีวีเนาะ แล้วก็พอต่อมา ขึ้นบันไดไป <coughs> จะเข้าสู่ชั้นสอง ก็จะเจอกับห้องนี้เลยครับ ห้องนั่ง ห้องพักอะไรเนี่ยแหละ <coughs> นี่ แล้วก็จะไปเจอกับเตียงนอน บ้านหลังนี้มีแค่นี้ครับ นี่ ง่ายๆ สำรวจแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เพราะเราใช้ใน เรากำลังใช้โหมด Survival เดี๋ยวไปทัวร์หลังบ้านก่อน <coughs> นี่ มีดอกบัว บ้านหลังนี้นี้มีแค่นี้ครับ ต่อไป อีก หลังหนึ่งเป็นยังไง ไปดูกันครับ ไปต่อไปดูที่บ้านหลังที่สองร้อยสิบ มีสระว่ายน้ำด้วย นี่ สระว่ายน้ำชมบรรยากาศมากมาย ดูบ้านดิครับ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวต้องประเมิน นี่ ขึ้นบันไดไปแล้วมีอะไรอันดับแรก โห บันไดทำไมสูงจัง สงสัยบ้านสองร้อยสิบจะดีกว่าบ้านสองร้อยสิบแปด <coughs> ก็มาแล้วก็ต้องเจอปลูกการเกษตร ปลูกดอก แล้วก็ต่อไปบันไดก็จะมี โต๊ะกินข้าว อันนี้ห้องเก็บของ ไม่มีอะไร ห้องเก็บของนะครับทุกคน นี่ตกเลยนะ ระวังตกนะครับทุกคน ดีวางทำไมเนี่ย จะวางทำไม <coughs> นี่ ต่อไป ก็จะต้องขึ้นบันไดไปอีกก็จะเป็นห้องนี้ ก็เป็นห้องกินข้าว ใช่ไหมล่ะ ดูได้นะว่านี่ห้องอะไร เฮ้ย ลานเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้เหรอ เหมือนผมไม่เห็น อ๋อ ลงไป พอดีระหว่างทางมี ลานเฮลิคอปเตอร์ด้วย ไปต่อ มีอะไรอีกบ้างเนี่ย นอกเหนือจากนี้ ไม่มีอะไรมาก <coughs> แค่นี้ ชั้นสูงสุดอยู่ตรงไหนอะ ขึ้นไปยังไง หาทางขึ้นยากมากทุกคน หาทางขึ้นยากมาก ยิ่งบินไปไม่ได้อยู่ <coughs> หรือเราหลงทางกันนะ ใครเขาทำ เขาทำบ้านสถานตายไหนกันนะทุกคน ทำไมทางขึ้นยากจัง เปลี่ยนโหมดแล้วแหละ เป็นโหมดครีเอทีฟ <coughs> ได้และได้สักทีเถอะ โห มี มีตั้งสองชั้น นั่นไง ห้องอะไรเนี่ย ห้องนั่งเล่น อันเนี้ยห้องนั่งเล่น <coughs> อ๋อนี่ห้องน้ำ โห คืออะไรเนี่ย ทางขึ้นบ้า ทำไมไม่ทำลิฟต์กันเนี่ย ทำไมทางขึ้นบ้าอะไรเป็นแบบนี้ ฉะนั้นนะครับ ประเมินแล้วบ้านหลังที่สองหนึ่งแปดดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม แม้แต่บ้านหลังที่สองหนึ่งศูนย์นะ มันเป็นบ้านที่ชมวิวหน้าผา แล้วก็อยู่บนเกาะ แต่ว่าปัญหาก็คือบ้านหลังเนี้ย ทางขึ้นสร้างไม่ครบ แล้วมันขึ้นลำบากไง ไป ไปเข้าห้องน้ำก็ต้องฉี่ตรงสระน้ำไง ทางขึ้นลำบากมาก ฉะนั้นนะครับ คลิปจบแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มีอะไรช่วยเหลือบอกผมเลยนะครับทุกคน มีอะไรบอกผมได้ ขอบคุณที่ติดตามครบ สามสิบ ซับ แล้วได้เล่น Pocket World ทรี ดี เพราะถ้าเดี๋ยวผู้ติดตามครบ หกสิบ ซับ ผมจะให้เล่นทีโอทาวไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย